ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันพฤหัสบดีที่ 18 เดือนที่ 7 ในหัวข้อเรื่อง จงฉายภาพตัวเองไปสู่ระดับต่อไปของคุณ อย่ากินอาหารของคนตระหนี่ อย่าปรารถนาของโอชะของเขา เพราะเขาคอยนับอยู่ในใจ เพราะว่าเขาคิดในหัวใจของเขาอย่างไร เขาก็เป็นเช่นนั้น สุภาษิตบทที่ 23 ข้อที่ 6 ถึง 7 พี่น้องคะ คุณรู้ไหมว่า ด้วยความคิด คุณสามารถฉายภาพตัวเองไปสู่ระดับต่อไปและสูงขึ้นในชีวิตได้ จิตใจของคุณเป็นเครื่องมือที่พระเจ้าประทานให้แก่คุณ เพื่อพัฒนาชีวิตของคุณจากพระสิริสู่พระสิริ คุณต้องมองเห็นสิ่งที่คุณปรารถนาในชีวิตก่อน และสร้างมันขึ้นมา พระเจ้าต้องสอนเรื่องนี้แก่อับราฮัม เมื่อพระองค์ทรงพาเขาออกมาในเวลากลางคืน และสั่งให้เขาดูดวงดาวและนับดาว ปฐมกาลบทที่ 15 ข้อที่ 5 พระองค์กำลังทำให้อับราฮัมคุ้นเคยกับฤทธิ์อำนาจแห่งนิมิต นั่นคือการใช้ฤทธิ์อำนาจทางจิตเพื่อสร้างความเป็นจริง พี่น้องคะ จงระลึกถึงสิ่งที่เราอ่านในข้อพระคัมภีร์หลักของเรา นั่นคือ มนุษย์คิดในหัวใจของเขาอย่างไร เขาก็เป็นเช่นนั้น วิธีที่เร็วที่สุดที่จะส่งผลต่อความคิดของคุณ คือผ่านภาพทางจิต คุณสามารถฉายภาพตัวเองให้หลุดพ้นจากความยากจน ไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ได้ ด้วยความคิดของคุณ มนุษย์ทุกคนมีลักษณะเฉพาะของความคิดของเขา จิตใจของคุณสามารถทำให้คุณอยู่ในสถานที่แห่งพระสิริหรือข้อจำกัดได้ มันเกี่ยวกับความคิดของคุณ เราแต่ละคนมีลิขิตชีวิตแห่งความยิ่งใหญ่ เพราะว่าเราเป็นเชื้อสายของอับราฮัม พระเจ้าบอกอับราฮัมว่า พระองค์จะทรงทำให้เขายิ่งใหญ่ และประชาชาติทั่วโลกจะได้รับพระพร เพราะเชื้อสายของเขา ปฐมกาลบทที่ 22 ข้อที่ 18 นี่คือมรดกของเรา นั่นคือเราถูกแยกไว้เพื่อเป็นพระพรแก่โลกนี้ แต่คุณเห็นตัวเองเป็นเช่นนั้นหรือไม่ พี่น้องคะ จงนึกถึงชายคนที่ชื่อลาซารัสเป็นตัวอย่าง พระคัมภีร์บอกเราว่าเขาเป็นคนชอบธรรม แต่เขาตายไปอย่างขอทาน ลูกาบทที่ 16 ข้อที่ 20 ถึง 21 เขาไม่ได้ตายเป็นขอทาน เพราะว่านั่นคือลิขิตชีวิตของเขา แต่เป็นเพราะว่านั่นคือความคิดของเขา ถ้าเขาได้ฉายภาพตนเองในความเชื่อ โดยจินตนาการถึงมรดกอันมั่งคั่งของเขา ในฐานะพงศ์พันธุ์ของอับราฮัม เรื่องราวของเขาก็จะแตกต่างออกไป พี่น้องคะ คุณคิดอย่างไร โรมบทที่ 12 ข้อที่ 2 กล่าวว่า อย่าลอกเลียนแบบอย่างคนในยุคนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ จงใช้ความคิดของคุณอย่างถูกต้อง เพื่อให้ภาพชีวิตแห่งพระสิริและมีชัยชนะของคุณในพระคริสต์ ฮาเลลูยา ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ ฉันมีพระทัยของพระคริสต์ จิตใจที่บริสุทธิ์ ซึ่งฉันใช้ภาพตัวเองในพระสิริ และสร้างความเป็นจริงที่ฉันปรารถนา ฉันคิดถึงความยิ่งใหญ่ และเห็นแต่ภาพแห่งความเป็นเลิศ ความสำเร็จ ชัยชนะ และความอุดมสมบูรณ์ ฮาเลลูยา
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์